สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PES 2021 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ryan Giggs นะครับ เป็น คนที่มาในแพ็คเดียวกับ แรชฟอร์ดนะครับ แกเล่นตำแหน่ง LMF นะครับ เดี๋ยว ผมจะสับตำแหน่งให้ดูนะว่าเล่นตำแหน่งอะไรได้บ้างเนาะ ถ้าเล่น RMF ก็อยู่ที่ 93 นะครับ เล่น CMF ก็ 93 เหมือนกัน แต่ให้เล่น DMF ก็เหลือ 87 เนาะ ถ้าเราอัพเลเวลจนตันนะครับ ในตำแหน่ง LMF นะครับ ก็จะอยู่ที่ 96 เนาะ ในการเล่นเกมรุกอยู่ที่ 92 นะครับ ball control 94 เนาะ dribbling อยู่ที่ 99 นะครับ tight possession เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำอยู่ที่ 95 นะครับ ถือว่าเลี้ยงบอลแบบดีมาก ส่งสั้นอยู่ที่ 90 นะครับ ส่งยาวอยู่ที่ 92 นะ finishing จบสกอร์อยู่ที่ 91 นะครับ ใช้หัวโหม่งอยู่ที่ 72 เตะลูกฟรีคิกอยู่ที่ 87 นะครับ ยิงลูกปั่นอยู่ที่ 91 เนาะ สปีดปลายอยู่ที่ 97 นะครับ สปีดต้นก็อยู่ที่ 98 เนาะ Kicking Power ก็ 81 เองเนาะ ยิงค่อนข้างเบานะครับ พลังกระโดดอยู่ที่ 70 นะครับ balance อยู่ที่ 96 นะครับ stamina อยู่ที่ 91 เนาะ เล่นบอลที่เท้าที่ข้างไม่ถนัดอยู่ที่ 1 เองเนาะ แบบเตะไม่ได้เลยมั้ง ฟอร์มการเล่นอยู่ที่ 6 นะครับ สกิลก็มี 10 สกิลเต็ม max นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลเกี่ยวกับการครองบอลเนาะ แล้วก็มีสกิลอีกสกิลหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบมาก gamesmanship เนี่ยเกี่ยวกับการเรียกฟาวล์นะครับ ไอในคลิปที่ผมอัดมาก็มีช็อตฟาวล์อยู่ประมาณช็อตหนึ่งมั้ง เดี๋ยวก็ ค่อยไปดูกันเนาะ Playing Style ก็ Prolific Winger นะครับ ก็จากประสบการณ์ที่เล่นมาเนาะทั้งเอาไปลองปีกซ้ายปีกขวานะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้ปีกขวาเนี่ยมันผมว่าเล่นเข้ามือสุดแล้ว เพราะว่าแกถนัดเท้าซ้ายเนาะ ถ้าเล่นปีกขวาแล้วแบบมายิงซ้าย ผมว่า เอ้ยถ้าเล่นปีกซ้ายอ่ะแล้วมายิงซ้ายมัน ค่อนข้างยากนะสำหรับผมอ่ะเวลากว่าจะพลิกได้เนาะ แต่ถ้าเล่นปีกซ้ายถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ เอาไว้แบบเปิดบอลเนาะอะไรแบบเนี้ยแบบตบเรียบเข้ามาให้กองหน้าเรายิงหรือว่า จะเปิดให้กองหน้าเราหม่งก็ได้ แต่ถ้าเราเอาไปเล่นปีกขวาก็จะมีโอกาสยิงได้เยอะเนาะแบบตัดเข้าในไปยิงด้วยซ้ายอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ที่ผมยิงผมรู้สึกว่ามัน ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะยิงซ้ายผมว่าผมยังไม่ค่อยชินอ่ะ ต้องไปฝึกมาเยอะเลยอะเวลาตัดเข้ามายิงนะผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับในเรื่องเกมรุกนี่เป็นรองมาก ถ้าใครสุ่มได้ก็ลอง เอาไปหาแบบดูนะว่า แต่ละคนถนัดตำแหน่งอะไรเนาะถ้าแบบบางคนอาจจะให้ เล่นกิกแบบเล่นปีกซ้ายก็ได้ปีกขวาก็ได้แล้วแต่เราถนัดเนาะ มันบางคนถนัดไม่เหมือนกันเนาะเราจะบอกไม่ได้ว่าแบบต้องเล่นตำแหน่งนี้นะมันก็ไม่ใช่เนาะ ก็ใครสุ่มได้ก็เอาไปลองเล่นดูนะครับว่าใครถนัดตำแหน่งอะไรเนาะ โอเคครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องจุดเด่นของ Ryan Giggs กันนะครับ จุดเด่นอันแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการครองบอลเนาะ จากประสบการณ์ที่ได้เล่นมาก็หลายตาอยู่เนาะ ผมรู้สึกว่าครองบอลเนี่ยค่อนข้างดีเนาะ speed ต้นแก ดีดีมะดีเลยแหละ ผมชอบแบบลากกระชากแบบพอรอจังหวะให้ฝ่ายเขาเข้ามานอกแล้วผมก็กระชากหนีอะไรเงี้ย ค่อนข้าง ง่ายนะครับ แล้วก็จับบอลอยู่แบบอยู่เท้ามากเวลาแบบพอเร่ง speed มาแล้วเราก็หยุดอย่างเงี้ย ถือว่าจับบอลอยู่มากนะครับ ส่วนเรื่อง speed เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับจี๊ดเหมือนกัน ตามบอลง่ายแล้วก็ มันแบบผมชอบมากเลยไอ้พวกแบบปีกความเร็วจี๊ดๆเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โห ชอบมาก แล้วยิ่งแกมีความเร็วโอ้โหทั้ง speed ต้น speed ปลายที่ดีมาก รู้สึกว่าใครที่ ชอบแบบ ปีกสายความเร็วนี่ก็เอาไปเลย ผมว่าน่าจะชอบตัวนี้แน่ Ryan Giggs นะ ส่วนเรื่อง balance ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนาะ ผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเลี้ยงบอลเนาะ balance แกค่อนข้างดี แต่ เนี่ยรูปร่างแกค่อนข้างเล็กครับรู้สึกแบบพอโดนชนนิดๆหน่อยๆแกก็เป๋แล้วนะครับ เลยทำให้แบบ ผม แบบหลุดบอลจากการ control บอลค่อนข้างง่ายแต่ผมรู้สึกแบบ มัน ง่ายไปหน่อยเวลาโดนแย่งไม่ค่อยชอบเลยเนาะ ชอบแบบตัวใหญ่ๆมากกว่านะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะปล่อยคลิป run ไปใครดูก็ดูนะครับ ก็ ผมก็จบคลิปแล้วน่าจะพูดเท่านี้แหละผมไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มแหละ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคก็ไปแล้วบ๊ายบาย
To influence the game.
Look, he could do with someone else taking responsibility.
Shot a goal! Giggs. Out for a throw. This most special of games. This place simply a monument to the game. So much prestige, so much preference here.
Yeah, Virgil van Dijk. He's just about unbeatable in every department, Peter. He's strong, he's quick, he's totally dominant in the air. And what's more, he seems to really love a tussle. His passing's good too, and he never seems to lose it in important areas. I'd expect this team to notch up a lot of clean sheets with him on board.
<laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim. He'll try from distance up to have a crack from here. Giggs! Crossbar comes to the rescue. Last-ditch defending, but that'll do.
Gets wrestled off the ball. That's a foul, no two ways about it. Reguilon. And here's Giggs. Giggs! Oh, so close to what would have been a memorable goal.
Giggs just backs himself every time. Give him a challenge and he'll rise to it. Is another matter, and his influence just grows and grows.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Memphis Depay showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish? Not him.